สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็วันนี้นะครับมีรถสวยๆเข้าใหม่ ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันมาแนะนำนะครับเป็น Isuzu mu-x 1.9 ปี 2016 นะครับสีขาวมุกคันนี้นะครับสวยๆแบบนี้ ก็ไม่พลาดนะครับที่จะนำมานำเสนอให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นโฉมปี 2016 เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ เป็นตัว Blue Power นะครับผม รายละเอียดด้านหน้านะครับโคมไฟเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผม มาพร้อมไฟ Super Daylight LED แล้วก็ไฟสปอตไลท์นะครับสวยงามมากๆครับคันนี้นะครับเข้ามาใหม่ล่าสุดนี้เองนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆคันของคันนี้กันนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของยางแม็กนะครับเป็นแม็กแท้จากโรงงานนะครับผมดิสเบรกนะครับคู่หน้านะครับ แม็กไม่มีการชำรุดนะครับ นี่นะครับรายละเอียดด้านข้างนะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับคันนี้สีสวยๆเงาๆกันเลยนะครับ นี่นะครับรายละเอียดเป็นสีขาวมุกนะครับสวยนะครับสีเดิมราวบันไดเดิมนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับผมยังคงรูปสมบูรณ์พร้อมใช้งาน 100% เลยนะครับผม นี่นะครับ มาถึงรายละเอียดด้านหลังนะครับ นี่ครับ ดูความสดความสวยของคันนี้กันนะครับดูความเดิมของคันนี้กันนะฮะ ตัวนี้สัญญาณรับสัญญาณนะครับเป็นครีบฉลามนะครับด้านบนนะครับมาพร้อมสปอยเลอร์นะครับ มีไฟเบรกที่สปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับสัญลักษณ์โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ นี่นะครับสวยงามจริงๆนะครับ มาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะครับคันนี้นะครับ มามีกล้องมองหลังด้วยนะครับคันนี้นี่นะครับเราซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะฮะ นี่นะครับ รายละเอียดโดยรวมภายนอกนะครับถือว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาลูกค้านะครับไปชมรายละเอียดด้านในกันครับตามมาเลยครับ ตอนนี้เราสดๆกันเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว Smart Entry นะครับผมเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับผม นี่นะครับ ปรับแสงนิดนึงนะครับนี่เลยนะฮะ ภายในนะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะจะสังเกตได้ว่าตรงเพจขึ้นลงนะครับเราจะมีไฟนะครับเวลาเปิดประตูเพิ่มส่องสว่างนะครับเป็นสัญลักษณ์ mu-x นะครับผมนี่ครับ นี่เลยนะครับ ภายในสวยครับคุณผู้ชม นี่ครับพวงมาลัย multifunction นะครับผม พวงมาลัย multifunction แล้วก็ในส่วนของเบาะนั้นเป็นเบาะหนัง นะครับ เบาะหนัง ทรงสปอร์ตเข้ารูปรับกับสรีระ นะครับ นั่งสบายนะครับ ไม่ปวดหลัง เบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะครับผม นี่นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคนขับ นี่นะครับ เดินหน้าถอยหลังเอนขึ้นเอนลงได้นะครับ ปรับขึ้นลงปรับเอนได้นะครับ ระบบเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคุณผู้ชม ระบบเกียร์ออโต้คันนี้มาพร้อมระบบแอร์ออโต้ นะครับ ปุ่ม push start นะครับผม เป็น Engine Start Stop นะครับ ควบคุมด้วยรีโมทนะครับผม แล้วก็จอนะครับ มีกล้องมองหลังเป็นจอ DVD นะครับ คันนี้คอนโซลด้านหน้าสวยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ รายละเอียดภายในสวยครับ สมบูรณ์แบบนะครับ คันนี้มาพร้อม จอกลางนะฮะ นี่ครับสำหรับลูกค้าที่มีลูกเล็กเด็กน้อยนะครับ เดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆก็ สามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ มีจอกลางให้ด้วยนะครับคันนี้นี่เลยนะครับ คันนี้มาพร้อมจอกลางนะครับ เชื่อมต่อกับจอด้านหน้านะครับผม สามารถเปิด DVD ดูหนังฟังเพลง เปิดการ์ตูนให้ลูกดูได้นะครับ ก็เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานนะครับ ครบทุกฟังก์ชันจริง ๆ นะครับ เบาะนะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับ เป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับ แล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยเบาะสะอาดนะครับ และในส่วนของเบาะนี่ก็สามารถพับได้นะครับผม นี่นะครับ ไฟส่องสว่างเพจ ด้านหลังก็มีนะครับ นี่นะครับ ให้เห็นความสวยกันชัดๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดู ประตูหลังกันได้บ้างนะครับ นี่นะครับสำหรับ ด้านหลังนะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็ จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เป็นกล่องเก็บ สัมภาระต่างๆนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถเก็บได้เวลาเราขับรถไป นะครับ ก็จะไม่มีโคลงเคลงนะครับ และเบาะแถวหลังก็สามารถพับเก็บได้นะครับ จะมีเชือกที่ แลบออกมาอย่างนี้นะฮะเราก็สามารถดึงแล้วก็พับเก็บได้นะครับ พับเก็บเป็นแนวราบไปเลยนะครับ ผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ พับเก็บเป็นแนวราบไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะครับ ถ้าลูกค้านะครับ ค้าขายนะครับ มีกล่องสินค้านะครับ ต้องการวางก็ พับเบาะเป็นแนวราบไปได้เลยนะครับ ก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกเยอะเลยนะครับ จะเห็นได้ว่า ฟังก์ชันความสะดวกสบายครบครันเลยนะฮะและคันนี้ก็ยังมาพร้อมอุปกรณ์นะครับ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะฮะ แล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับคันนี้มาครบเลยนะครับ ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันจริงๆนะครับ กับ Isuzu mu-x 1.9 ปี 2016 คันนี้นะครับ นี่นะครับ ใครที่กำลังหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รถที่ตอบโจทย์และก็สมบูรณ์แบบอย่างนี้ราคาเพียงแค่ 750,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 750,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับ Isuzu mu-X คันนี้นะครับ ใช้งานดีนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่สีขาวมุกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปชมรายละเอียดของเครื่องยนต์กันครับผม เดี๋ยวตามมาเลยครับ รายละเอียดห้องเครื่องยนต์นะครับ เรามาดูความสดความเดิมของเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ 1.9 DDI นะครับ เป็น Blue Power นะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ติดมากับรถนะครับ ย้ำนะครับ เป็นของเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มเบรก ABS นะครับ ตัวพักกรองอากาศนะครับ แล้วก็ในส่วนของหม้อน้ำหม้อพักนะครับ รายละเอียดคานหน้านะครับ เป็นคานหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ สังเกตว่าหัวน็อตต่างๆนะครับ เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ จากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ รอยมาร์กสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์เลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ท่อตรงนี้นะครับ ท่อดีตรงนี้ยังอยู่ครบเลย ไม่มีความร้อนนะครับฮีตเตอร์ยังปกติเลยนะครับ ผมการทำงานปกตินะครับ ท่อไม่มีรอยย่นนะครับ นี่นะครับ ท่อสมบูรณ์แบบนะครับผม นี่นะครับ ตัวน้ำมัน power นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตใหม่ใช้งานได้ยาวๆนะครับผม นี่นะครับ เพจนะครับที่สำคัญนะครับ เพจตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเพจเดิมจากโรงงานเลยนะครับ บริษัท Isuzu Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับ แบบรถแบบเครื่องแบบเกียร์หมายเลขเครื่อง หมายเลขแชสซีนะครับ ครบเลยนะฮะ ออกอยู่ครบนะครับ นี่ครับความสดความเดิมของรถคันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ 750,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ สนใจเป็นเจ้าของ Isuzu mu-X คันนี้นะครับ โทรมาที่เบอร์ 0950566926 ต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ ย้ำนะครับ 0950566926 ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ